ไม่มีอ่ะ อันนี้วันนี้เรามา ลองดู นี่น้องโตโต้ ชวนมา ปกติก็มาแต่คนเดียวนะ วันนี้มีสมาชิกมาด้วย นึกว่าจะไปดงโป๊ะ โอ้พี่เอาคันเล็กมาเว้ย เออจริงๆมันต้องเอาคันใหญ่เนาะ โอ้โห นี่ครับน้องโตโต้
เอา
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติ
เบอร์
วันนี้เราใช้เหยื่ออะไร
ปลาบ้วน
เออ
ปลาเล็ก เหยียดน้ำ น้ำน้ำ
เฮ้ยปลาขึ้นเหรอปลาโดดเหรอ
ลองดูหมายนี้ แต่นั่นจะตกง่ายแต่มันมันต้อง ไปตกตรงท้ายเรือ แต่นี่ไม่รู้แต่เคยมาตกแล้วได้ตัวเท่าเท่าเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ปลาเคิง
แล้วเหยื่ออะไรเหยื่อเนี่ยเหรอ
เหยื่อ เหยื่อเหยื่อตับนี่แหละเหยื่อนี่แหละ
ลุ้นดู พี่มาตีเหยื่อปลอมเล่น
ตีเหยื่อปลอมอ่ะ
เออ แต่มันมีเนี่ย
ลอง
เขาวางมองเลยนะ
เหยื่อปลอม
เดี๋ยวดูปลากันปลามันขึ้นไหม
มันจะขึ้นอยู่ตรงทางนู้นมันขึ้นปลา มันโดดขึ้นอยู่
เดินไม่ได้เลย
มันนอน
เออนั่นแหละ
หรือว่าพี่ตีตรงนู้นหรอ ตรง เวิ้งนบขอ
เฮียไม่ได้กดถ่าย
โอเคกินเสย พี่ก็ตีไปเรื่อยๆแหละถ้างั้นมันจะมีถ้าสมมติปลาออดพี่ก็จะได้ปลาออด เย็นๆเละ
ว่า
พ่อหายใจกลับ